บอลภราดร เคลื่อนไหวแล้วหลัง สงกรานต์โพสต์เปิดตัว มายด์ ณภศศิ ชัดเจน เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นอีกครั้ง หลังจากโป๊ะ สงกรานต์เตชะณรงค์มายด์ หลังชาวเน็ตสังเกต จับมือควงคู่เข้าคลินิกหลังเลิกนางเอกดังอย่าง แมทภีรนีย์ และต้องบอกว่าล่าสุดชัดเจนแล้วสัมพันธ์ สงกรานต์มายด์ โดย มายด์ ณภศศิ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพกิจกรรม Adidas One Par Challenge พร้อมกับมีรูปถ่ายโปรโมทที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่แบรนด์ดังได้มาเปิดกอล์ฟโซนโชว์ เช่นเดียวกันกับทางด้าน สงกรานต์โพสต์รูปภาพโปรโมทงานเดียวกันกับ มายด์ ณภศศิ ในเวลาใกล้เคียงกันซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าร้านเดียวกันเลย อีกทั้งงานนี้ บอลภราดร ตัวพ่อสายตีกอล์ฟอีกคนในวงการก็เคลื่อนไหวแล้วหลัง สงกรานต์ โพสต์เปิดตัวเอง มายด์ ณภศศิ ซึ่งงานนี้เขานั้นก็ได้เข้ามากดไลค์ให้ทางอินสตาแกรมทันที